ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยก็คือความสุขหลวง หลวง นั่นนะ คือขี้ตาลูกมัน ความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กน้อย อ้าว เสียงใคร โอ้ วันนี้แกงเห็ด วันนี้แกงเห็ด เขามาขายเห็ดไปเมื่อเช้านี่
ขายสองเจ้า แต่ว่ามีเงินซื้อเจ้าเดียว เจ้าหนึ่งผ่านไปเมื่อกี้บ่มีเงินไปซื้อ อันนั้น บ่ได้เตรียมเงินไว้
อันเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เห็ดอันนี้บ่
บ่ เห็ดอัน ไอ้อิหยังเกาะ เจ้าที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ อันเจ้าไอ้เห็ดนางฟ้ากับเห็ดขาว ไอ้เจ้าผ่านไปเมื่อกี้เห็ดฟาง แม่อยากได้เห็ดฟาง แต่ว่าบ่ได้เตรียมเงินไว้
ก็เลยบ่ได้กิน
อันนี้บ่แม่นแกงเห็ดมื้อนี้นะ อันสิลวก
ลวกจิ้มแจ่ว
บ่ ลวกใส่ขวดโหลไว้ ลวกใส่ขวดโหลไว้ ยามสิกินแล้วมันค่อยเอาออกมาเฮ็ดกิน มันค่อยสดคือเฮาซื้อใหม่
เออ
คันเฮาบ่ลวกไว้แล้วเฮาใส่ตู้เย็นไว้มันอยากซ้ำ
เออ
คันเฮาลวกไว้แล้วมันจั่งใหม่ เวลาเฮาสิแกง คือแม่เคยแกงให้พ่อกินหั่นล่ะ
เออ
มันสิใหม่กรอบจั่งซั้นล่ะ คันเฮาลวกไว้ใส่ขวดโหลไว้นะ สิลวกไว้ ยามสิกิน ยามสิแกง สิต้มยำ สิหยังก็เอาออกมาเฮ็ดกินโลดนั่นดอก เอาออกมาก็คันเฮาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ มันแข็ง เฮาก็ออกมาละลายน้ำ
แช่น้ำน่ะติ
แช่น้ำให้มันคายตัวแล้วก็เฮาก็เอามาแกงปกติของเฮา ต้มยำปกติของเฮาได้สบาย เฮ็ดหยังก็ได้ คันเฮาเอาไปใส่จั่งซี้นะ มันบ่โดนซ้ำ ซ้ำแล้วก็เป็นกลิ่นอับ บ่แซ่บบัดนี้ คันเฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้นะ มันใหม่คือเก่า ลวกไว้แล้วก็เอาใส่ขวดโหลก็ผสมน้ำ ผสมน้ำเข้าตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซเด้ล่ะ มันค่อยเก็บได้โดน ยามสิกินก็ค่อยเอาออกมาละลายน้ำ
นี่เห็ดอีหยัง
เห็ดขาว เห็ดขอนขาว
เห็ดขอนขาวบ่นะ
เออ อันนี้เห็ดนางฟ้า
อันนี้เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
เห็ดขอนขาวกับเห็ดนางฟ้า นี่หยัง
เรียกให้
ก็พ่อกันแน่ บ่ได้เว้ากันฮู้เรื่องอยู่ เอิ้นแล้ว อันบ่มีหยังประโยชน์ หยังประโยชน์ แต่เอิ้นเขาไปเล่นนำซื่อ
เอ้า อยากเล่นเนาะ
เออ
ไปปลุกเอื้อยเพิ่นมาเล่นนำ
ลุกแล้ว
บอกเพิ่นมาหุงข้าว
เออ บอกแล้ว บอกเฮ็ดกับข้าวช่วยแม่ เพิ่นถามหาแม่นั่นแหละ แม่อยู่ไหน แม่ทำข้าว ไปทำข้าวช่วยไปไป เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อคุยกันก่อน โอ้ยเนาะ
อันนั้น
คุยกันมันฮู้เรื่องอยู่
เฮ็ดอันนี้แล้วสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนหั่น ลวกเห็ดแล้วสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนต่อ
อ๋อ เฮ็ดให้กิน กินมันกินนมจีนหมูเนี่ย
เออ กินขนมจีน ผักเตรียมไว้แล้ว เหลือแต่เส้น หาเงินไปซื้อเส้นเด้อ
มันตรงนี้เนี่ย โอ้ย เนาะ
ลวง อีหยังเนาะ อย่าเสียมารยาทลวง ผู้ใหญ่คุยกัน เด็กน้อยบ่ต้องเกี่ยว
พูดน่ะ
เอ้ย
มันบ่ยอมแล้ว
ไปหามันก่อนค่ะ
เฮ้ย เนาะ สายอีหยัง ให้พ่อให้หยัง สาย เออ เล่นนำ เล่นเนาะ เอิ้นมาเล่น เฮาก็สิเล่นได้บ่เนาะ เจ้าของมีสี่ขา มีสองขาหนึ่ง เอาเล่นพ่อเบิ่งก็ได้ เอานะ เอา ยก เอาเลย เอาเลย ลวง เอาเลย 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 โซ เอาเลย ลวง เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย อีก เอาอีก เอาอีก เอาเลย คาบค่อยแปด เอา เอา เล่นแล้วอย่าเอาอีหลีเด้ เล่นให้ฮู้จักเล่นเด้ เอาเลยลูก เอาเลย เอาอีก ลวง เอาอีก เอาอีก ลวง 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 เอาเลย นั่น นั่น เอาอีกเลยลูก เอาแป้ง ฮะ เออ เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลยลูก เอาเลย เออ เอาเลย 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 เอาอีก เอาอีก คาบค่อยแปรงหั่นน่ะ เดี๋ยวคาบค่อยแปรงพ่อเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวคาบค่อยแปรงพ่อเบิ่งดู ใส่ เอาเลย เอาเลย มาเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดู เป็นไง อันนี้ผู้ใดมา ผู้ใดมา ผู้ใดมา ไปบอกเอื้อยแม่เอาเช็ดขี้ตาได้ไป ไป หน้าบ่ล้างเลยเนาะ ไปเอื้อยไปเช็ดขี้ตา ไป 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 ไปลูกไป เอื้อยเช็ดตา ไป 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 เอื้อยเช็ดตาเด้อ เช็ดตาเด้อ ไปขอบ่รู้ขี้ตานะ บ่สบายแล้วเพิ่น บรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้กินขนมจีนนะครับ วันนี้ทำขนมจีนกินกันนะครับ พ่อสิเทน้ำก่อน อิหยังอันนี้แม่
ลวกผัก ลวกผัก
อันนี้เด้
อันนี้แกงอ่อม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย อันนี้จะทำน้ำยาขนมจีน
หัวปลาช่อนบ่เนี่ย
น้ำยาขนมจีนปลาช่อน รอลวกเห็ดเสร็จแล้วก่อน ทำไปทีละอย่างมันค่อยไม่เสียของ
โอ้ อันนี้ผักก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผักเรียบร้อยแล้ว อร่อยแล้ว ผักเรียบร้อย คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ